เจริญพรท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ได้เดินทางกลับมาภูมิลำเนาของหลวงพ่อสังคมอีกครั้งหนึ่งครับ กับพา หลวงพี่ธนวัฒน์นมัสการครับหลวงพี่
สาธุครับผม
เป็นไงบ้างมาศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์
ร่มรื่นดีครับผม
ร่มรื่นดีนะ
ครับผมชัดเจนด้วยแล้วก็เห็น ธรรมชาติของ ที่ได้ ตามรอยรัชกาลที่ 9 ไว้รู้สึกว่า เป็นไปตาม ระบบระเบียบแบบแผนของพระองค์ท่าน
สวยงามไหมครับ
สวยงามครับผม
เดี๋ยวจะพาท่านเดินดูท่านผู้ชมครับ ข้างในครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูห้องประชุมของเราก่อนครับ ท่านผู้ชมนี่คือห้องประชุมครับ ซึ่ง ยังไม่ได้จัดนะครับ แต่ก็โอโถง เราสามารถรับคนได้แม็กซิมัมเลยครับ กินอยู่กินนอนที่นี่ครับ รับได้ 150 ถึง 200 คนทีเดียวครับท่านผู้ชม นะครับก็ถือว่า ระบบเครื่องเสียงสตูดิโอทีวีชัดเจนครับ ดังนั้นนี่คือสถานที่เราเรียกว่าศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ครับ ท่าน ผู้ชมครับมาดูครับนี่ก็ mapping ของศูนย์ครับ ซึ่งเราก็จะอยู่ที่นี่ครับเราอยู่ตรงนี้อยู่อาคารฝึกอบรมครับตรงนี้เอง นะครับ แล้วก็ศูนย์ของเรานี่ก็ 25 ไร่ครับท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่ลิบๆโน้นก็ของแพนเค้กกับของบอยครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินเตร็ดเตร่เข้าไปชมในศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ของเราครับ อันนี้ก็คือโรงอาหารโรงน้ำดื่มนะครับ มีนะครับคณะกรรมการ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์นะครับ ฝ่ายบรรพชิตก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นิเทศศาสนคุณครับประธานสถาบันน้ำท่านเป็น